Terrifying.
สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรากลุ่ม ห้า นะครับก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการถอดความกัณฑ์มัทรีนะครับก็อยู่ในเรื่องพระเวสสันดรชาดกนั่นเองนะครับก็ไปเริ่มกันที่อีฟกันเลยครับไปกันครับ
นางมัทรีโศกเศร้าเพียงจะสิ้นลมหายใจและกระวนกระวายมาก นางร้องไห้ตั้ง สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา นางตามหากัณหาชาลีไปทั่วทุกที่ ทั้งยังส่งเสียงเรียกหายากเยือกเย็น
พระจันทร์ที่ส่องแสงก็กลับมัวหมอง จนถึงเวลาเช้ามืด พระอาทิตย์ได้โผล่ขึ้นจากขอบฟ้า เสียงชะนีที่ห้อยโหนบนต้นไม้ พระนางก็ค่อยๆหมดแรง เสียงพระนางดังก้องป่า เทวดาต่างสดับรับฟังเสียงนาง และเห็นทุกเหตุการณ์ตั้งแต่เวลาค่ำจนถึงเวลานี้ และเห็นว่าพระนางทุกข์มาก
นางเดินทางมาไกลถึงห้าสิบโยชน์ แต่ก็หาลูกไม่เจอ จึงเดินกลับอาศรมด้วยความเศร้า กราบพระเวสสันดรประหนึ่งจะสิ้นชีวิต พระนางรำพึงรำพันถึงลูก เปรียบลูกเหมือนพระจันทร์และพระอาทิตย์ ว่าจะหนีแม่ไปเมืองใด ข้ามน้ำหรือข้ามป่าหนีแม่ไปที่ไหน แม่ก็จะตามไป
ก่อนจะจากกันแม่ยังกอดหอมเจ้าอยู่เลย กลิ่นเจ้ายังติดจมูกอยู่ ไม่ไปไหน ลูกจะไม่กลับมาแล้วหรอ แล้วใครจะกอดคอกินนมแม่ แม่จะกล่อมใครนอน ที่แม่เลี้ยงเจ้าให้โต ก็หวังฝากผีฝากไข้กับพวกเจ้า และไม่คิดว่าจะมาพลัดพรากจากกันในวันนี้ เมื่อเช้ายังเห็นกันอยู่หลัดๆ เหตุใดจึงต้องจากแม่ไปด้วย เจ้าจากแม่ไปก็เหมือนแม่ตายทั้งเป็น
ว่าแล้วก็กราบทูลถามพระเวสสันดรว่าจะขอตามลูกไป แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนแรง เลยสลบไปตรงหน้าอาศรมต่อหน้าพระเวสสันดร ประหนึ่งฉัตรที่ต้องสายฟ้าแล้วหักสะบั้นลง
โวหารภาพพจน์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยคืออุปลักษณ์ค่ะ โอ้เจ้าดวงสุริยันจันทร์ทั้งคู่ของแม่เอ๋ย แล้วก็อย่างที่สองคืออุปมาค่ะ ก็คือดุจชายธงอันต้องกำลังลมอยู่ลิ่วลิ่ว ปานประหนึ่งว่าพุ่มฉัตรทองอันต้องสายฟ้าอัสนีฟาด
อติพจน์ เมื่อสมเด็จพระมัทรีกำสลด แสนกัมปนาท เพียงพระสันดานจะดับสูญ บุคคลวัตร รัศมีพระจันทร์ก็มัวหมองเหมือนหนึ่งจะเศร้าโศกแสนวิปโยค
รสวรรณคดีสันสกฤตของตอนนี้นะคะ คือ กรุณารส เช่น พระลูกข้านี้จะไม่คืนเสียแล้วกระมังในครั้งนี้ ควรและหรือมาสลัดแม่นี้ไว้ และเหมือนจะเตือนให้แม่นี้บรรลัยเสียจริงแล้ว
โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปในหัวข้อต่อไปเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารสทางวรรณคดีเนี่ยในกัณฑ์นี้นะครับไม่ได้มีแค่รสเดียวนะครับจะมีอีกรสหนึ่งนะครับก็คือสลิงคารรสนะครับตัวอย่างเนี่ยก็คือสำคัญจะได้อยู่เป็นเพื่อนยากจะฝากผีพึ่งลูกทั้งสองคน ไม่รู้ว่าจะกลับวิบัติพลากไม่เป็นผลให้อาเพศปิดประมาณ เจ้าเอาแต่ห่วงสงสารนี่หรือมาสวมคล้องให้แม่นี้ติดต้องข้องอยู่ด้วยอาลัย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของรถทางวรรณคดีนะครับที่เพิ่มมานะครับก็ไปดูกันต่อเลยครับ โอเคครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นคำถามนะครับที่พวกเรานะครับเตรียมมาทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับก็มาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะครับมัชฌิมยามนะครับคือเวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับยก
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคุณบอส สำหรับคำว่ามัชฌิมยามเนี่ยแปลว่าเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองค่ะ หรือว่า ยี่สิบสองนาฬิกาถึงสองนาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วครับผมก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับสี่ทุ่มถึงตีสองหรือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงสองนาฬิกานั่นเองนะครับผมมาตอนที่ข้อสองนะครับผมต้องบอกว่าคำถามข้อนี้เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะอ่านมาถามหยกได้เลยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมต้องบอกว่าเป็นคำบาลีนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปแล้วกันนะครับอันนี้นะครับอ่านว่าไงครับหยก
คำนี้นะคะจะอ่านว่า ปัณณระสโยชนะมัคคังค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเรียกได้ว่าหยกนี่คือเซียนภาษาไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมก็มาดูคำถามข้อสุดท้ายนะครับก็คือนาทีนะครับมีความหมายเหมือนกับคำใดนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างทั้งหมดห้าคำนะครับไปดูกันเลยครับหยก
สำหรับคำว่านาทีนะคะ ก็จะแปลว่าแม่น้ำค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนคำว่านาทีเนี่ยก็จะมีคำว่า วารี อุทก ชลธร อาโป อานพ เออ แถมทาราให้อีกคำหนึ่งค่ะ
อ่าใช่แล้วครับอย่างที่โยบอกมาเลยนะครับว่านาทีเนี่ยแปลว่าแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นแม่น้ำเนี่ยก็จะมีหลายคำมากมายมากกว่าห้าคำอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าที่นี้เรากลัวมันเกินไปนะครับก็เลยยกมาแค่ห้าคำนั่นเองนะครับ
คำศัพท์ทั้ง ยี่สิบ คำนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่คำแรกนะครับ คำแรกนะครับก็คือคำว่ากัมปนาทนะครับ ก็แปลว่ากึกก้องนะครับ ส่วนคำที่สองนะครับคำว่าสันดาน สันดานในที่นี้หมายถึงลมหายใจครับ และคำที่สามครับ ปฐมยามก็คือยามแรกก็คือตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับผม และคำที่สี่ครับ ปัจจุบันสมัยก็คือเวลาเช้ามืดครับ
ห้า หิมเวส แปลว่า ป่าหิมพานต์ หก ห่วงสงสาร แปลว่า ห่วงแห่งความรัก เจ็ด ระหวย แปลว่า ระโหย อิดโรยเพราะความหิว
สิโรเภท ผ้าโพกศีรษะ วิสัญญี สลบ หน้าฉาน หน้าที่นั่ง
โอเคครับต่อจากที่มีนพูดไปข้อที่สิบนะครับมาดูข้อสิบเอ็ดกันครับข้อสิบเอ็ดนะครับก็จะมีคำว่าสายอัศนีครับที่แปลว่าสายฟ้านะครับแล้วก็ข้อที่สิบสองนะครับก็คือกำสลดนะครับที่แปลว่าแบบสลดแห้งหรือว่าโศกเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับข้อที่สิบสามนะครับก็คือนาสานะครับที่แปลว่าจมูกนะครับไม่ใช่อวกาศนะเพราะอวกาศนั่นมันคือนาซานะครับผมอ่ะต่อมาครับข้อที่สิบสี่นะครับก็คือบรรจถรนะครับก็คือที่นอนนะครับข้างหลังผมนี้อ่ะที่นอนนะครับก็ใช้นอนนั่นแหละที่นอนก็ใช้นอนนะครับต่อมาผมจะส่งต่อข้อสิบห้าให้กับอีฟไปกันเลยครับ
สิบห้า ภัสดาแปลว่าสามี สิบหก นทีแปลว่าแม่น้ำ แล้วคำที่สิบเจ็ด อนิจจาแปลว่าสังขารทั้งหลายค่ะ
สิบแปด ดาบส แปลว่าฤาษีค่ะ สิบเก้า สมปฤดี แปลว่าความรู้สึกตัว ยี่สิบ ไพศล แปลว่าแนวป่าค่ะ
โอเคครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับที่พวกเราเนี่ยมาถอดความกัณฑ์มัทรีบอกคำถามตอบคำถามนะครับแล้วก็มีบอกคำศัพท์ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
이렇게 밤마다 기도해. 사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. 그게 언제쯤일까? 어떤 사람일까? I wanna know. 처럼 달콤하다는데 I wanna know. 하늘을 나는 것 같다는데 I wanna know, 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 know.